ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ
หงส์แดงสยายปีกแล้ว เจอร์เก้นคล็อปป์ยอมรับพอใจเกมรุกของลูกทีม พร้อมสร้างโอกาสเพียบแมตช์ทุบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เจอร์เก้นคล็อปป์นายใหญ่ของลิเวอร์พูลสุดปลื้มกับฟอร์มการเล่นของลูกทีม โดยเฉพาะการสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตู ในแมตช์ที่ลิเวอร์พูลชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในเกมลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยระบุว่าทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมก็จริง แต่ก็ยังคงต้องพัฒนากันต่อไปเรื่อยๆ เจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมชาวเยอรมนีของลิเวอร์พูลเปิดใจหลังนำทัพหงส์แดง บุกเอาชนะดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-0 ที่สนามบาร์มอนเลนในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลนั้นมีสถิติที่ไม่ค่อยดีนักในเกมลีก โดยพวกเขาพ่ายแพ้มา 4 เกมติดต่อกัน ทำให้ในเกมนี้พวกเขาต้องเล่นกันด้วยความกดดัน และในครึ่งแรกก็ไม่สามารถที่จะเจาะตาข่ายของเจ้าบ้านได้ ขณะที่ครึ่งหลังเคอร์ติสโจนส์ซัดให้ทีมแชมป์เก่าขึ้นนำ1-0 จากนั้นโรเบโต ฟิร์มิโนก็ซัดบอลแฉลบคลีนไบอันเข้าประตูไป จบเกมลิเวอร์พูลบุกมาคว้า 3 แต้มสำคัญได้สำเร็จ โดยเจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลนั้น ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า ผมไม่แน่ใจว่าคุณจะเล่นได้ดีพอไหม โดยเฉพาะเมื่อคุณยิงประตูไม่ได้ คุณคงจินตนาการสถานการณ์ของพวกเราได้ มันไม่ใช่แค่ว่าพวกเราอยู่ในห้องแต่งตัวแล้วก็คิดว่า ทุกอย่างจะต้องดีขึ้นและพวกเราจะต้องกลับมายิงประตูได้ แต่แผนก็คือพยายามเล่นกันให้ดี และทำทุกอย่างให้เหมือนเดิม เพราะเมื่อพวกเราเล่นได้อย่างที่พวกเราต้องการ พวกเขาก็จะไม่สามารถรับมือกับพวกเราได้ พวกเรามีโอกาสยิงประตูได้หลายครั้ง แต่แอรอน แรมเดลผู้รักษาประตูของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็ทำผลงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อ และมีจังหวะเซฟที่สุดยอด 2-3 ครั้ง อาเดรียนของพวกเราเองก็เช่นกัน คุณรู้ว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั้นผ่านการแพ้มาแล้วหลายเกม แต่เห็นได้ชัดว่าพวกเขาสู้กันอย่างเต็มที่จนกระทั่งจบเกม ในครึ่งแรกพวกเราน่าจะได้สัก 2-3 ประตู และจากนั้นก็อีก 2 ประตูในช่วงครึ่งหลัง แต่ผมคิดว่าแอนดรูว์ โรเบอร์สันน่าจะทำแฮตทริกได้เลยนะในคืนนี้ ดังนั้นนี่เป็นการแสดงให้เห็นว่าพวกเราสร้างสรรค์โอกาสกันได้ดีเยี่ยมมากแค่ไหน และจบค่ำคืนนี้ได้อย่างดีมากๆ แต่พวกเราก็รู้ดีว่าพวกเรายังต้องพัฒนากันต่อไป เจอร์เก้นคล็อปป์บอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีม เคอร์ติส โจนส์ขออุทิศประตูที่ยิงได้ให้กับอลิซง เบเกอร์ เคอร์ติส โจนส์แข้งดาวโรจน์ของลิเวอร์พูลระบุ ตนเองขอยกประตูที่ยิงได้ในเกมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดให้กับอลิซง เบเกอร์ หลังจากที่คุณพ่อของอลิซงเสียชีวิตไปเมื่อไม่กี่วันก่อน พร้อมบอกว่าเกมนี้ทุกคนในทัพหงส์แดงเล่นกันได้ดี จนทำให้ได้ 3 คะแนนมาครอง เคอร์ติส โจนส์ปีกดาวรุ่งของลิเวอร์พูลกล่าวว่าตนเองนั้นขออุทิศประตูที่ตนเองทำได้ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดที่ลิเวอร์พูลบุกไปชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด2-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ให้กับอลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมที่เพิ่งจะเสียบิดาไป เมื่อไม่กี่วันก่อนอลิซงเบเกอร์ต้องได้รับข่าวร้าย เมื่อโชเซ่ อากอสตินโยเบเกอร์คุณพ่อของเขาได้ประสบอุบัติเหตุจมน้ำระหว่างไปว่ายน้ำที่เขื่อนในบ้านเกิดจนส่งผลให้ตัวเขาต้องเสียชีวิตด้วยวัย 57 ปี ซึ่งในเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็ตัดสินใจไม่ใส่ชื่อของอลิซงเบเกอร์เอาไว้ในทีมเพราะต้องการให้ตัวเขาได้ทำใจจากเรื่องที่เกิดขึ้น โดยทางด้านของเคอร์ติส โจนส์ซึ่งเป็นคนทำประตูขึ้นนำ1-0 ได้เปิดเผยว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากทั้งสำหรับผมและทุกคนในทีมประตูนี้เป็นประตูแด่คุณพ่อของอลิซงเบเกอร์ถ้านายดูอยู่แล้วก็ฉันขอบอกเลยว่านี่เป็นประตูเพื่อนายเลยนะอลิซงเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆและเขาเป็นส่วนสำคัญของทีมแน่นอนว่าพวกเราคิดถึงเขา ผมขออุทิศประตูของผมให้กับเขาให้กับคุณพ่อของเขาและให้กับครอบครัวของเขาด้วย วันนี้ทุกคนในทีมเล่นกันได้ดีผมดีใจที่พวกเราเก็บ3แต้มได้และยังสามารถเดินหน้าลุยกันได้อีกครั้ง วันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีในเชิงของการรวบรวมพลังเอาไว้ด้วยกัน ผมดีใจที่ผมสามารถยิงประตูได้และก็ดีใจแทนทุกคนในทีมด้วย เคอร์ติส โจนส์กองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ เทรนต์คนเดิมกลับมาแล้วตัดเกตแข้งลิเวอร์พูลเกมปลดล็อกชัยชนะบุกทุบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูลสามารถกลับมาคว้า3แต้มได้เสียทีหลังจากที่บุกเอาชนะทีมบ๊วยของตารางคะแนนอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้2-0 ถึงแม้ว่าเป็นสกอร์ที่อาจจะดูเหมือนง่ายสำหรับหงส์แดงแต่เมื่อมองรูปเกมแล้วถือว่าอึดอัดพอสมควรโดยเฉพาะแนวรุกที่ใช้โอกาสกันค่อนข้างเปลืองแต่แนวรับกลับทำผลงานได้อย่างน่าชื่นชมและนี่คือการประกาศผลคะแนนของนักเตะลิเวอร์พูลแต่ละคนในเกมนี้ อาเดรียนได้ไป7คะแนน เจ้าตัวได้ลงเฝ้าเสาแบบเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันช่วง 20 นาทีแรกงานชุกทั้งโชว์เซฟลูกยิงของแม็กโกริส2ครั้งและออกมาชกบอลเรียกความมั่นใจมีการวิ่งออกมาเคลียร์บอลนอกกรอบเขตโทษด้วย เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ 8.5 คะแนน กลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งมีจังหวะล็อกหลบและยิงติดเซฟในครึ่งแรกจนกระทั่งช่วงครึ่งหลังเขาสามารถลากตะลุยไปสุดเส้นแล้วหยอดบอลเข้ากรอบเขตโทษซึ่งต่อมาทำให้ทีมได้ประตูปลดล็อก และสัมผัสบอลมากที่สุดถึง 123 ครั้งผ่านบอลมากที่สุด 89 ครั้งและสร้างโอกาสมากที่สุดที่ 3 ครั้ง โอซานคาบักได้ไป 6 คะแนน โชคดีที่จังหวะสกัดบอลเข้าประตูตัวเองของเขาล้ำหน้าไปก่อน มีการเล่นหลุดตำแหน่งอยู่บ้าง แต่ยังเจอกับบททดสอบน้อยในเกมนี้ แต่ก็มีที่ตัวเขาสามารถสกัดบอลจากแม็กเบอร์นี่ที่หลุดเดี่ยวได้ด้วย นาธาเนียลฟิลิปได้ไป 7 คะแนน ทำได้อย่างยอดเยี่ยมกับลูกกลางอากาศเก็บกินเรียบตลอด แต่มีครั้งหนึ่งที่กระโดดโหม่งไม่ถึง จนทางด้านของแม็กเบอร์นี่ได้โขกเกือบเข้าประตู แอนดรูโรเบอร์สัน 6 คะแนน ครึ่งแรกได้ขึ้นไปครอสบอลอยู่ 2-3 ครั้ง แต่บอลก็ยังไม่เข้าเป้า เมื่อทีมยิงนำทำให้มีพื้นที่มากขึ้น และวิ่งตัดเข้าในมาแทงบอลให้กับมาเน่ยิงประตูเข้าไป แต่ก็โดนจับล้ำหน้า มีโอกาสทองได้ยิงในกรอบเขตโทษแต่ก็ข้ามคาน เตียโก้ อัลกันตาล่า 7 คะแนน จ่ายบอลขึ้นหน้าช่วยให้ทีมได้เปรียบหลายครั้ง คอยคุมจังหวะเกมแดนกลางให้ไหลลื่น แต่ก็ยังคงเข้าบอลฟาวแบบโฉงฉางเช่นเคย จอร์จินิโย เวนาดุมได้ไป 7 คะแนน คอยช่วยทีมเก็บกวาดแดนกลางเป็นส่วนใหญ่ จ่ายบอลง่ายเล่น play safe ทำให้ผ่านบอลได้สำเร็จถึง 94% ได้ 2 ประตู 1 ครั้งตรงหัวกะโหลก แต่ลูกนี้ก็ติดเซฟ เคอร์ติส โจนได้ไป 8 คะแนน การเคลื่อนที่และ control ลูกบอลของเขาในแดนกลางเรียกได้ว่ายอดเยี่ยม ยิงประตูสำคัญช่วยให้ทีมปลดล็อกความกดดัน เป็นประตูแรกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ แถมประตูที่ 2 ก็มีส่วนร่วมในการทำชิ่งกับฟีมิโน่ด้วย ซาดิโอ มาเน่ได้ไป 6.5 คะแนน ขยันลงมาช่วยเกมรับ แต่เกมรุกยังโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีนัก การจ่ายของเขาคาดเดาง่ายจึงถูกดักบอลได้หมด แต่ก็ได้ส่งบอลซุกก้นตาข่ายไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ก็ถูกจับล้ำหน้าไป แต่เจ้าตัวก็ยังมีส่วนร่วมในการทำชิ่งกับฟีมิโน่ ช่วยให้เพื่อนร่วมทีมหลุดเข้าไปยิงประตูได้ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ได้ไป 7 คะแนน มีจังหวะที่เจ้าตัวได้โชว์สเต็ปสร้างอันตรายอยู่หลายครั้ง แต่ก็น่าเสียดายที่ไม่มีชื่อทั้งการยิงประตูและทำแอสซิสต์ ท้ายครึ่งแรกได้หลุดไปยิงติดเซฟของแรมเดล รวมถึงท้ายเกมมีโอกาสเข้าฮอส แต่บอลก็หลุดกรอบไปนิดเดียวเท่านั้น โรเบโต ฟิมิโนได้ไป 7 คะแนน ครึ่งแรกมีโอกาสทองในการดวลตัวต่อตัวกับแรมเดล แต่เจ้าตัวก็ยิงไปติดเซฟ ซึ่งน่าจะยิงได้เด็ดขาดกว่านี้ มีส่วนร่วมในการทำเกมรุกมาก จนกระทั่งมาทำชิ่งและลากเข้ากรอบเขตโทษไปยิงแฉลบเข้าประตูไป น่าจะเป็นการเรียกความมั่นใจได้เป็นอย่างดี ผู้เล่นสำรองที่ลงสนาม เจมส์ มิลเนอร์ลงมาแทนเตียโก อัลกันตาล่าได้ไป 6 คะแนน ใช้ประสบการณ์ลงมาช่วยประคองเกมในแดนกลางได้ดี นาบี้เกต้าลงมาแทนเคอร์ติสโจน เจ้าตัวมีเวลาน้อยเกินไปลงในสนาม แต่ก็ได้ลงมาเรียกความฟิตอีกครั้ง ขอแสดงความยินดีกับแฟนลิเวอร์พูลทุกคนด้วยนะครับ ที่ทีมของเราสามารถเก็บชัยชนะเหนือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้สำเร็จ แล้วแฟนลิเวอร์พูลยกให้ใครเป็น Man of the Match ในเกมนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ